สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นแจ่มใสสิ่งแวดล้อมดีๆ ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่จ้า ตอนนี้เสมอจันทร์ก็อยู่ที่บ้านยางชุมหมู่ที่ 7 ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็จะมาดูศาลเจ้าพ่อโบราณนะจ๊ะ ก็จะมีทั้ง ที่ท่านสร้างไว้ใหม่ แล้วก็ยังเป็นที่อนุรักษ์ที่เก่าไว้จ้ะ สถานที่นี้ก็มี ของดีๆหลายอย่างเป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจ ลานกีฬาหลายๆอย่างของชุมชนที่นี่แหละจ้าอีสานตอนล่างขยมออบกุลขแม <laughs> จากก็พูดภาษาเขมรก็ได้นิดหน่อยจ้า แล้วก็เป็น ลูกครึ่ง มีทั้ง ลาว ไทยเขมรสวยจ้า แต่ภาษาไทยได้อยู่จ้า อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เป็นกอไผ่ต่างๆนานาก็สวยงาม เพราะว่า ในหน่อไม้เขาก็บอกว่ามีอะไรก็มี ในกอไผ่นั่นแหละจ้า <laughs> พูดไปพูดมาสับสนเจ้าของ ในกอไผ่เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยมีแต่หน่อไม้เหมือนกับคำเขาบอก เป็นสุภาษิตคุยกันว่าฉันไม่ใช่ทำผิดอะไรนะไม่มีอะไรในกอไผ่อะไรอย่างนี้นะจ้า ตามไปดูสิ่งแวดล้อม ด้วยกันเลยนะจ๊ะสดชื่นแจ่มใสใช้ชีวิตให้ มีรอยยิ้มจ้า เนี่ยแหละจ้ะตรงนี้ก็จะมีกอไผ่โอ้เยอะแยะเลยจ้ะถ้าฝนตกมาใหม่ๆเนี่ย 2-3 วันนี้ก็จะไม่หน่อแทงเสียดออกมานะจ๊ะ เป็นอาหารการกินชาวบ้านอย่างดี หน่อไม้ทำอะไรก็อร่อยทั้งซุปทั้งแกง ทอดก็ได้นึ่งก็ได้หลายอย่างจ้ะน้ำพริกกะปิกินกับหน่อไม้ เนี่ยแหละจ้ะ
เป็นควายโคตรหลาย
สวัสดีจ้าคุณตาจ้าสวัสดีจ้าคุณพี่สวัสดีจ้า เป็นจังไดนะจ้าเว้าภาษาเล่าวก็ได้เนาะ
บ่เล่าเดี๋ยว
เว้าเล่าวก็ได้จ้าพอดี เพิ่นเป็นผู้ที่แบบสูงวัยเพิ่นก็ได้มาพักผ่อนสถานที่นี้เนาะ
แม่น
อันมีความเป็นจังไดนะจ้าอยู่ใกล้ถนนลาดยางหนวกหูบ่
เมียนมัน
อ๋อแล้วก็หนวกหูอยู่แต่ว่าก็ต้องเพื่อแลกมากับความเจริญจ้ะเพราะว่าเลือแลกมากับความเจริญเท่ากับพอใจเนาะ
เข้าใจ
อันนี้ศาลเจ้าพ่อโบราณนี่เพิ่นร่วมมือเฮ็ดได้ด้นบ่จ้าได้กี่ปีแล้ว
โอ้ แต่ที่อยู่แต่ก่อนมันอยู่พี่
อ๋อแต่ก่อนอยู่ฝั่งนี่
อยู่ต้นโอ้ มันอยู่ต่ำ
อ๋อ
เขาความฝันก็เลยไปยกตัวนั้นขึ้น
จ้า โอ้เป็นข้อมูล ชาวบ้านก็มีความสุขมีสวนสุขภาพนะจ๊ะเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าแต่ข้อมูลจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ จ้าตามไปเบิงที่ศาลเจ้าพ่อโบราณต่อเดี๋ยวเลยจ้า มีแห้งลมพัดเย็นสบาย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อโบราณนะเจ้าก็จะดูสิ่งแวดล้อม บริเวณนี้ก่อนจ้ะพอดีแถวหมู่บ้านนี้เขามีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยนะจ๊ะก็เป็นสิ่งที่ คล้ายๆว่า ได้นึกถึงอดีตความหลังครั้งเก่าชนบทอีสานบ้านเราจ้า สิ่งแวดล้อมแถวนี้ก็ดีนะจ๊ะมี คล้ายๆว่าศาลาอเนกประสงค์ไว้ให้ วัยรุ่น วัยกลางคนวัยเด็กวัยต่างๆนานา สตรีหญิงมีครรภ์คนชรานั่นแหละจ้ะทุกเพศทุกวัยจ้า อันนี้ก็เป็นที่ ต้น โพหรือต้นไฮนี่แหละจ้า ก็ไว้นั่งพักผ่อนข้างหน้านี่ก็เป็นศาลเจ้าพ่อโบราณแต่เราก็จะไปดู สิ่งแวดล้อม แถวๆนี้ด้วยนะจ๊ะ อันนั้นก็เป็นการขุดลอกหนองน้ำ ตามไปดูพร้อมกันเลยจ้าบรรยากาศสดชื่นแจ่มใส สบายดี นี่แหละจ้ะตอนนี้ก็เดินไป ดูบริเวณรอบๆของหมู่บ้านนี้บ้านยางชุมหมู่7จ้า ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ สิ่งแวดล้อมดีๆ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up.
นี่แหละจ้ะ เดินชมกันไปเพลินๆเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ
It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow.
สิ่งแวดล้อมดีๆหนองน้ำขนาดใหญ่ มีเสน่ห์ดึงดูดชนบทอีสานตอนล่าง ขแมโบราณ บ้านเรา
Your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is
ก็มีการปลูกต้นไม้นะจ๊ะ พวกดอกไม้ ไว้เพื่อความสวยงาม
so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah.
หนองน้ำขนาดใหญ่ได้ขุดลอก เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หาปูหาปลา หาอยู่หากิน
Boy, the one who showed me now and forever. No, you
ตอนนี้เสมอจันทร์ก็ได้มาอยู่ที่ บ่อโคลนที่ควายเลี้ยง ที่เลี้ยงควายนั่นแหละจ้า พูดผิด พลาดไปเล็กๆน้อยๆจ้าเป็นสปาควายจ้าควายก็ได้มาเล่นโคลนเป็นการ คล้ายๆว่า ผ่อนคลายของควายนั่นแหละจ้าหลังจากหมดสิ้นฤดูทำไร่ทำนาควายก็ได้มาเล่นสปาโคลนตรงนี้แหละจ้า ก็เป็นสิ่งดีๆควายก็ทำประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติบ้านเมืองเป็น คล้ายๆว่าคู่บุญ กระดูกสันหลังของชาติชาวนานั่นแหละจ้า เนี่ยแหละจ้าควายก็เล่นโคลนสปา สนุกสนานกันไปจ้า ตรงนี้ควายก็มองดู เสมอจันทร์ด้วยความสงสัย
Never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms.
สวัสดีจ้าคุณพี่
สวัสดีจ้า
ไปจะได้เลี้ยงควายเมื่อยบ่ซุมื้อนี้
กะบ่มือไหนดอกจ้า
บ่เมื่อยไปเดอกเนาะอีสานบ้านเฮาเกษตรกรบ้านเฮา
กะพ่อนี่
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นอาชีพแพงกันนี่เนาะควายเนาะ
จ้า
ตัวเป็นหลายหมื่นใดเนาะ
จ้า
จ้าก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกเนาะ
จ้า
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เพราะว่านี่ก็เพิ่นก็ได้นอนได้พักผ่อนอีสานบ้านเราก็มีสิ่งดีๆจ้ะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอันนี้ พอแต่ นอนโค่นนอนจิตต้มแล้วไปใส่ต่อทีนี้
ลงหนองนี่จ้ะ
โลกหนองไงเนี่ยเนาะ
จ้า
จ้า
เข้าคอกกินหญ้าในคอก
ชีวิตมีความสุขบ่ต้องอิหยังมากเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีสานบ้านเฮา จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าใจความมูลด้วยจ้า
จ้า
แล้วก็สุขอเบิ่งควายต่อในเด้อจ้า
จ้าตามสบาย
จ้า
พอไปใส่ดอกเพื่อมันนอนตมอย่างเดียวหัวฮ้อนมันขึ้นโคกบ่ได้
จ้า
It's you and me on this beautiful day.
โอ้ยอย่าเพิ่งตกใจข่อยแม่ ขออภัยหลายๆ ไปแล้ว จ้า ก็ตรงนี้ก็เป็นควายก็ได้นอนสปากันนะจ๊ะก็มีความสุขพอดีเสมอจันมาใกล้ๆควายควายก็อาจจะตกใจนิดหน่อยก็เลยอาจจะ มีการเดินออกไปนะจ๊ะ